รถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin มีอะไรเด็ดบ้าง Dolphin รถยนต์ไฟฟ้า Hatchback ขนาดกระทัดรัด ดีไซน์สปอร์ต น่ารัก สวยเก๋ เรียบหรู รถ EV ขายดีรุ่นนี้มีคอนเซปต์การออกแบบให้เหมือนโลมา โลมาที่ว่ายน้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล คือรถยนต์ไฟฟ้าในตระกูล Ocean Series ของแบรนด์ BYD Build Your Dreams ที่มีความนิยมและขายดีมากในประเทศไทยณตอนนี้ ปัจจุบันคือรุ่นประกอบไทย มีระยะทางวิ่งได้ 435 กิโลเมตร และ 490 กิโลเมตร คือรุ่น Standard Range และ Extended Range มีอะไรเด็ดบ้าง ผมจัดมา 5 ข้อสำหรับคลิปนี้ครับ 1. ราคาดี เป็นเจ้าของได้ง่าย Dolphin ผลิตในไทยทำให้มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถ EV นำเข้า พร้อมโปรโมชั่นที่หลากหลาย และค่าใช้จ่ายหลังการซื้อที่คุ้มค่า เจ้าของรถสามารถเป็นเจ้าของรถ EV ได้โดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูง เช่น ค่างวดรถ ค่าน้ำมัน และก็ค่าบำรุงรักษาก็ต่ำด้วย 2. เปิดแอร์นอนในรถได้ Dolphin สามารถเปิดแอร์นอนในรถได้ทั้งวัน เปรียบเสมือนเป็นเครื่องปรับอากาศในรถ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่ และสูญเสียพลังงานไปชั่วโมงละ 1%เท่านั้น ทำให้สามารถเปิดแอร์นอนในรถ เป็นเวลานานโดยไม่ปล่อยมลพิษ ไปทำอันตรายกับสิ่งมีชีวิตเช่นพืชและสัตว์ ช่วยให้บางครั้งเดินทางไปต่างจังหวัด วันนั้นหาที่พักไม่ได้ ก็ปรับเบาะหลังนอนในรถได้เลย หรือเปิดแอร์รอระหว่างไปรับลูกที่โรงเรียน หรือในเวลาที่รถติด ใน Dolphin ก็ยังสามารถสั่งเปิดแอร์จากสมาร์ทโฟน หรือกุญแจรีโมทได้ 3. ใน Dolphin นั้นมีฟีเจอร์ลูกเล่นทันสมัยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน BYD Dolphin มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ADAS มีทั้งระบบ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและรักษาระยะห่าง มี Blind Spot Monitor มีจอกลาง Infotainment ขนาดใหญ่สามารถหมุนได้แนวตั้งและแนวนอน มีระบบนำทาง มีระบบทำงานที่ลื่นไหล มีระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ทันสมัย สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ มีกล้องรอบคัน มีถุงลมนิรภัยรอบคัน นอกจากนี้ยังรองรับระบบทันสมัยเรียกว่า NFC card สามารถปลดล็อกโดยการแตะการ์ดที่กระจกมองข้างนะครับ สตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจ เพิ่มความสะดวกสบายให้ทันสมัยมากขึ้นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อที่ 4 ของ Dolphin ก็คือความประหยัด Dolphin สามารถชาร์จพลังงานได้จากการชาร์จจากภายนอก ก็คือระบบ DC กระแสตรงและ AC กระแสสลับ อย่างแรกก็คือการชาร์จแบบ DC ก็คือ Fast Charge หรือ Quick Charge ชาร์จ DC ตามสถานีชาร์จ EV Station เช่นปั๊มน้ำมันตามห้างสรรพสินค้าตามจุดต่างๆ อีกมากมาย DC Fast Charge ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ก็สามารถเดินทางต่อได้อย่างสบายครับ อย่างที่ 2 ก็คือการชาร์จแบบ AC กระแสสลับ ซึ่งจะเป็นการชาร์จที่จะยิ่งประหยัดมากๆ เมื่อติดตั้ง AC Home Charger หรือ Wall Charge คือเป็นเหมือนสถานีชาร์จ AC ที่บ้านครับผม และใช้คู่กับมิเตอร์ TOU ซึ่ง Dolphin มีระบบตั้งเวลาการชาร์จได้ สามารถสั่งให้เริ่มชาร์จหลัง4ทุ่มได้เพื่อเป็นแบบ Off Peak ของ TOU ก็จะทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟมากยิ่งขึ้น ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล ข้อเด็ดข้อที่ 5 ของ Dolphin ครับ มีระบบ V2L คือ Vehicle to Load หรือระบบที่เราต้องการแคมปิ้ง Dolphin สามารถปล่อยกระแสไฟที่ 2.2 กิโลวัตต์ แชร์ไฟออกจากแบตเตอรี่ภายในรถ ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก เช่นเวลาเราต้องการเวลาปิกนิก enjoy กับเพื่อนๆ หรือครอบครัว เช่นการดื่มกาแฟ กินชาบู กินหมูกระทะ และก็อื่นๆอีกมากมายครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อเด็ดๆ จาก BYD Dolphin ซึ่งก็ยังมีความประทับใจอื่นๆอีกมากมาย และหากท่านผู้ชมอยากแชร์ความประทับใจใน Dolphin ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ